สวัสดีสำหรับคลิปที่ 3 ของแอด บ้านหุ้นอย่างเซียนนะครับผม ตอนนี้ก็เราก็จะมาลง หุ้นเช้า หุ้นช่วงเช้าสำหรับ จีนเช้านะครับผม จีนเช้า ก็เป็น หุ้นลบนะครับ หุ้นสีแดงนี่ลบลงมาประมาณ 0.50% นะครับ น่าจะปิดด้วยปิดเช้าภาคเช้าด้วย หุ้นลบนะครับผม ส่วนแอดได้ตัวอะไร เด่นอะไรฟันอะไรเรามาดูกันที่ห้องนะครับผม นี่ครับ แอดก็ถือโอกาสรีวิวห้องไปในตัวนะครับ อันนี้ห้อง VIP ของแอดนะครับ อันนี้เช้ายินดีกับคนที่ ตามนี้เช้าแอดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็นี่ไง ผลนี้เช้า 92813 ครับ โอเคครับ นี่ครับไหมครับ ดูนะครับ ลงตั้งแต่เช้านะ ลงตั้งแต่เช้านะ ลงตั้งแต่ 8:34 นะครับ ลงในห้องนะ นี้เช้าออก 2 92813 เจาะตรงๆเลยนะครับ บนล่าง โอเคนะครับ ฟัน 2 ก็ได้ ตัวฟันรูด 2 แล้วก็เจาะ 28 แล้วก็เจาะ 13 อีก ได้ตัวเน้นตรงๆไปนะครับผม ก็ยินดีกับคนที่ตามแอดด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ก่อนที่จะไปดู จีนเช้านะครับ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ห้อง YouTube ดีๆ แบบนี้ที่แนะแนวทางแม่นๆ แบบนี้ก็จะ แชร์ไปยังเพื่อนๆของเรา ที่ชอบเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ติดตามและจะได้รับแนวทางดีๆด้วยกันนะครับผม นี่ไทยเช้าแอดก็ฟัน 6 นะ แต่เราก็จะมาดูนี่ จีนเช้าของแอดนะครับ จีนเช้าแอดได้ 8 นะครับผมฟังนะครับ ได้ 8 เจาะเน้น 87 นะครับ 3 ตัว 187 287 คู่เจาะของแอดนะครับ 8772 8178 3128 นี่นะครับผม ขอให้รวย ขอให้ร่ำ ขอให้รวย แล้วก็ฝากติดตาม ฝาก Subscribe อีกทีนะครับผม แชร์หน้าเฟซหน้ากลุ่มหน้าไลน์ด้วยให้ด้วยนะครับ เพราะแนวทางดีๆ อย่างนี้ก็จะไปถึงเพื่อนๆของเราได้ครับ ขอบคุณครับ ขอให้รวยครับผม